จะออกแบบปกเพจให้สวย โลโก้ให้ดูแพง ภาพก็ต้องใช่ สีก็ต้องชัด ไปดูแหล่งภาพฟรีกันค่ะ ไปกันเลย
แหล่งภาพฟรีไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ นี่เลย อ่าถ้าใครอยากจะหาแหล่งภาพฟรีนะคะ ที่แบบไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ไปที่ Google Chrome เข้ามาที่ Google Chrome นะคะ จากนั้นก็มาที่ตรงนี้นะคะ ค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า P I X A pixabay dot com นะคะ พิมพ์แบบนี้เลย นี่ง่ายๆนะคะ pixabay dot com แบบนี้ง่ายๆแค่นี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราค้นหาทั้งรูปภาพนะคะ แล้วก็รูปภาพก็จะมีรูปถ่ายนะคะ รูปกราฟิกเวกเตอร์ ภาพประกอบ แม้แต่วิดีโอนะคะ แบบฟรีและไม่ฟรีนะคะ อ่ะมาดูกันรูปถ่ายนะคะ แล้วก็จิ้มเข้ามา แล้วก็มาค้นหาสมมติว่าเราอยากจะได้รูปถ่ายกาแฟนะคะ ที่เกี่ยวกับกาแฟ เพราะว่าเราจะค้นหาภาพนะคะ ที่จะมาทำทำปกเพจนะคะ โอเค อ่า กาแฟ อ่ะ กดไปนะคะ เห็นไหมคะ กาแฟนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกว่า เอ๊ะ เราจะเอาแบบไหนดีนะคะ สมมติว่า อ่ะ ลองกดดูภาพนี้สินะคะ กรณีแบบนี้นะคะ หมายความว่าเป็นภาพที่ไม่ฟรีนะคะ เขาก็จะมีลายน้ำ iStock อย่างนี้นะคะ อ้าว แล้วถ้าภาพฟรีเป็นยังไงนะคะ ภาพฟรีนะคะ ภาพฟรี อ่า จะมาลองดูว่าภาพฟรี สมมติว่า เดี๋ยวลองหาภาพที่แบบเราชอบก่อนนะคะ ภาพฟรี อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพฟรีทั้งหมดแหละนะคะ แต่เราจะลองหาอะไรที่แบบชอบ อ่า สมมติว่าเรามาเจออันนี้ อ่า เม็ด เป็นเมล็ดกาแฟอย่างนี้นะคะ อ่า ภาพฟรีจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็เลือกมาสักรูปนะคะ อ่า โหลดไป แล้วก็จิ้มคำว่าโหลดฟรีนะคะ นี่เลย อ่า ถ้ากรณีเล็ก อ่า ใครที่โหลดครั้งแรกนะคะ เขาก็อาจจะให้แบบลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถใช้ทั้ง Facebook หรือว่า เอ่อ Google นะคะ ในการกดลงทะเบียนนะคะ ก็ลงทะเบียนไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องตอบคำถามที่แบบว่าคุณเป็นระบบอัตโนมัติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ต้องตอบบ่อยๆนะคะ ก็เข้ามาก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อ่ะ โหลดฟรี ไปจิ้มคำว่าโหลดฟรีเลยนะคะ คุณก็จะได้ภาพตรงนี้นะคะ ภาพตรงนี้ อ่ะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมคะ โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ หรืออัลบั้มของเรานั่นเองนะคะ ก็เลือกไปเรื่อยๆนะคะ เราชอบแบบไหนนะคะ ก็เลือกไปได้เลย มีภาพแบบหลายอย่างมากนะคะ อ่ะ มีทั้งเมล็ดกาแฟ อ่ะ กาแฟเฉยๆ ก็กดเข้ามานะคะ นี่เลยนะคะ เลือกในแบบที่เราต้องการนะคะ สมมติรูปนี้ได้ไหม อ่า รูปนี้ก็ฟรีนะคะ ก็ ลองดาวน์โหลดนะคะ แบบนี้แค่นี้นะคะ ก็อ่ะทีนี้มาดู มาดูภาพ ที่ เป็นแบบวิดีโอนะคะ มาดูวิธีการโหลดแบบวิดีโอนะคะอ่ะเลื่อนลงมา ไปที่ค้นหานะคะ ไปที่ค้นหาแล้วก็มาเลือกตรงนี้อ่าแล้วก็มาเลือกวิดีโอนะคะ นี่ก็จะมีแบบ ลอง คัดลอกตัวนี้อ่าเป็นแบบวิดีโอนะ ก็พิมพ์คำว่ากาแฟเหมือนเดิม แล้วก็ไปนะคะ นี่มันก็จะมีเห็นไหม ถ้าเป็นวิดีโอก็จะเป็นแบบ เอช ดี นะคะ อ่าถ้าวิดีโออ่ะลองเอาเป็นแบบพวกเมล็ดกาแฟดูอ่าเป็นอันนี้นะ เห็นไหมคะ ก็โหลดฟรี หรือเราจะ play ดูก่อนก็ได้ว่าเป็นเป็นยังไง เห็นไหมคะ อ่ามันก็จะได้รูปภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ ที่สวยแล้วก็ฟรี ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ก็ไปลองใช้วิธีนี้นะคะ โหลดฟรีดูนะคะอ่ะลองโหลดอันนี้อ่ะแล้วก็ดาวน์โหลด เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นคำว่ากำลังดาวน์โหลด แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะสำหรับแหล่งภาพฟรีนะคะ เดี๋ยว ครูปุ๊กกี้ก็จะมี ไอเดียนะคะ ค้นหาแหล่งภาพฟรีอื่นๆมาฝากอีกนะคะ ก็รอติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะ